มาดูรถตู้รถแวนรถสายครอบครัวกันครับอยากรู้สนใจในรายละเอียดเข้าไปดูในคลิปได้เลยครับ มาดูรถตู้ Nissan Urvan 2.5 รถปี 2005 ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรถเปลี่ยนเครื่องมาใหม่เป็น TD27 เป็นเครื่องฝาดำลงเล่มแล้วเกียร์ธรรมดารถสวยหน้าหลังเดิมไม่มีชนไม่มีจมน้ำเครื่องเกียร์ดีมากแอร์เย็นช่วงล่างแน่นภายในรถสวย 11 ที่นั่งแต่ไม่เห็นรูปเบาะภายในด้านหลังนะครับเอกสารชุดโอนครบ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 139,000 บาทแล้วก็ระบุว่าลดได้ครับ อันนี้ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ขั้นแรกก็คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่รายละเอียดต่างๆของรถดูให้ครบถ้วนแล้วก็ขอดูเล่มครับดูเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับไปตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับคันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็แวะไปดูครับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมต้องการขอวิดีโอคอลก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับผมหาไม้ชมเท่านั้นเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วในคลิปครับ รถตู้ Mercedes-Benz MB140 ครับก็เป็นเบนซ์สัญชาติเกาหลีครับ รถปี 2001 ครับคันนี้เครื่อง 2.9 ดีเซล เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก รถสวยมากเดิมๆสีขาวมุกสีเต็ม เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีมากแอร์เย็นเจี๊ยบ รถคนแก่ใช้รักษาดูแลดีภายในสวยเบาะตึงทุกตัวบอดี้สวยไม่เคยเฉี่ยวชนยางดีใช้ได้เลย เอกสารเล่มพร้อมโอนยางก็ไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าสภาพเป็นยังไงปีไหน เขาลงไว้เราก็ฟังไว้ครับส่วนเราก็คือไปตรวจสอบดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 78,000 บาทครับ สนใจก็ขอวิดีโอคอลครับตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลเป็นเบื้องต้นขอดูเล่มด้วยครับแล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งรถอยู่จังหวัดสมุทรปราการครับไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารแล้วก็โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยครับ เรามาดูกันที่ Honda Odyssey เป็นคันแรกครับ คันนี้เป็น RA1 รถปี 1996 ครับ เครื่อง F22B ก็เป็นเครื่องเดียวกันกับ Accord นะครับ เกียร์ออโต้ แอร์แบ็กคู่หน้า ติดแก๊สหัวฉีด AC ครับ คันนี้ลงเล่มหรือยัง ติดมานานแค่ไหนถังเหลืออายุเท่าไหร่ก็ลองไปตรวจสอบสอบถามดูนะครับ ภายในเบาะหนัง3แถว กระจกไฟฟ้าทำงานครบ แอร์เย็น มีแอร์หน้าหลัง ช่วงล่างดีพร้อมใช้ โช้คโคนิปรับหนืดได้ ล้อของ CRV G1 Gen 1 ครับ ยางปี 23 ยางอะไหล่อยู่ครบ สภาพสียังใช้ได้ไม่มีชนหนัก มีริ้วรอยบ้าง เอกสารพร้อมโอนภาษีครบ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องภาษี ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 59,000 บาท ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ดูรายละเอียดในเล่มทุกหน้าครับ ค่อยไปดูรถตัวจริง โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ รถอยู่บางละมุงชลบุรีครับ คันนี้สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ Isuzu Cameo 2.5 DI รถปี 1993 ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เกียร์ธรรมดา โทรวิดีโอคอลดูรถได้ครับ แค่นี้เลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือโน้ตไว้ว่าจะถามอะไร แล้วก็ขอวิดีโอคอลสอบถามต่างๆผ่านวิดีโอคอลขอดูเล่มครับ ตรวจสอบเล่มรายละเอียดในเล่มครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 89,000 บาทครับ ต่อรองกันเสร็จค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ รถคันนี้อยู่กรุงเทพมหานคร ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถเลยครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Isuzu Cameo อีกคันครับ เอามาไว้ให้เปรียบเทียบกับคันเมื่อตะกี้ แต่ข้อมูลรูปภาพเจ้าของก็ลงไว้ไม่เยอะเหมือนกันครับ ปีเจ้าของไม่ได้บอกไว้นะครับ เครื่องเกียร์ดีมากประหยัดสุดๆ เครื่องเกียร์อะไรก็ลองไปสอบถามกันดูนะครับ ช่วงล่างดีไม่มีผุ ล้อ 17 ยางใหม่ ภายในเดิม พวงมาลัย power แอร์เย็น ภาษีขาดเกินครับคันนี้ เอกสารพร้อมโอน สนใจสอบถามได้ครับ เท่านี้เลยนะครับ รูปภาพก็ลงไว้ไม่เยอะ ไม่รายละเอียดไม่ชัดเจนครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วค่อยไปดูรถครับ ไปต่อรองกันที่หน้ารถ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 69,000 บาทครับ ต่อรองเสร็จค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ รถอยู่บางกรวยนนทบุรี ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยครับ มาดู Volvo XC90 ครับ คันนี้เป็น 2.9T รถปี 2004 ครับ ถ้าเป็น 2.9T ก็น่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ เกียร์อัตโนมัติ Auto Wheel Drive รถจอดไว้ไม่ได้ใช้งาน ชื่อเจ้าของขายเอง ภายในยังสวยโดยรวมสวย รถขับได้ปกติ แอร์เย็น เกียร์เปลี่ยนครบ ภาษีปี 67 ครับ มีเล่มพร้อม ลองตรวจสอบดูว่าภาษีปีหนึ่งเท่าไหร่กันด้วยนะครับ มีไฟเบรก ABS กับงานพลาสติกจุกจิกทั่วไปตามประสารถเก่าเจ้าของเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ก็แสดงว่าไฟ ABS ขึ้นเตือนนะครับ ถ้าซีเรียสก็คงต้องไปทำครับ แต่ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับความปลอดภัยแล้วก็ควรจะไปทำนะครับ หาที่ทำมีทั้งถูกทั้งแพงครับ ต้องหาข้อมูลกันก่อนนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 105,000 บาทครับ สนใจก็ลองไปต่อรองกันดูครับ ดูจากรูปแล้วรถเขาติดแก๊สมานะครับ บริโภคน้ำมันอยู่พอสมควร เขาคงติดแก๊สมาแต่ลงเล่มหรือยังก็ลองตรวจสอบที่เล่ม แล้วก็สอบถามจากเจ้าของดูติดมานานหรือยังถังแก๊สเหลืออายุเท่าไหร่นะครับ รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถตรวจสอบรถโอนเงินซื้อขายต่อรองกันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ช่วงบอกทริค หลายคนคงจะสงสัยและก็แปลกใจถ้าหากติดตามช่องนี้มานาน ว่าช่องนี้มักจะเอา Honda Odyssey RA1 มาลง ก็อยากจะขออธิบายเป็นอย่างนี้ครับว่าด้วยความที่ Odyssey เนี่ยเป็นรถนอกกระแส แต่เป็นรถที่โอเคครับ สมรรถนะดี แล้วก็ราคามือสองนี่ต่ำ ก็ถือว่าคุ้มค่าพอน่าใช้อยู่ครับ ส่วนหลายคนกลัวเรื่องของอะไหล่ก็เดี๋ยวไปฟังกันครับ Honda Odyssey RA1 เนี่ยเป็นรถมินิแวนจาก Honda รุ่นแรกครับ ผลิตในช่วงปี 1994 ถึง 1999 Odyssey นี่ใช้พื้นฐานมาจาก Honda Accord Generation ที่ 5 ครับ มันก็เลยมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนัก ใกล้เคียงกับรถเก๋งครับ ซึ่งจากที่บอกว่ามันใช้พื้นฐานของ Honda Accord Gen 5 มันก็เลยทำให้เครื่องยนต์ที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ Honda Accord ครับ ทีนี้ก็จะหมดประเด็นปัญหาในเรื่องเครื่องยนต์ว่าหาอะไรยากมากน้อยแค่ไหน ส่วนรถนี่จะเป็นรถ 6-7 ที่นั่งครับ ก็แล้วแต่รุ่น ส่วนรถที่อยู่ในคลิปนี้เป็นรถ 6 ที่นั่งครับ เป็นประเภทเดินตัดจากหน้าไปหลังได้ครับ จุดเด่นของ RA1 ก็จะมีช่วงล่างที่ขับขี่นุ่มนวลครับ มีพื้นที่ใช้สอยแบบรถครอบครัว มีแอร์แยกหน้าหลังนะครับ แล้วเท่าที่จำได้เขาเคยได้รับรางวัลรถยนต์แห่งปีของญี่ปุ่นมาครับ หากจะหาอะไรของ Honda Odyssey RA1 ก็หาได้หลายที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปส้มแอปน้ำเงิน หรือเซียงกง หรือร้านอะไหล่ทั่วไปครับ แต่ก็อาจจะมีอะไหล่ที่หายากบางอย่างนะครับ โดยเฉพาะพวกที่เป็นเรื่องของตัวถัง แต่ก็หาได้ครับ โดยภาพรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นรถน่าใช้ครับ ถึงเอามาให้ชมกัน ทีนี้เราไปดูถึงอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยของ Honda Odyssey รุ่นนี้กันครับ ในเมืองจะ 7-8 กิโลลิตร นอกเมืองจะ 10-12 กิโลลิตร เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 9 กิโลลิตรครับ ขึ้นอยู่กับรถและวิธีการขับขี่นะครับ ก็ถือว่าไม่กินมากนัก แต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่ครับ หลายคนก็จะอาจจะเอาไปติดแก๊สครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความต้องการ นี่ก็คือข้อมูลโดยรวมทั่วไปของ Honda Odyssey RA1 ครับ ก็เก็บเอาไว้ไปพิจารณาในการเลือกซื้อรถกันดูครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่ทางช่องจะให้นะครับ แล้วส่วนหนึ่งก็จะเป็นการช่วยผลักดันช่องให้ดียิ่งๆขึ้นไป เพื่อที่ได้มีโอกาสพัฒนาและนำสิ่งดีๆ มาให้กับท่านได้ชมกันนะครับ